มาออกแล้วครับอะไรนำครับคุณสันติ
มาทดสอบในเที่ยวที่ สาม โดดซองสตาร์ทด้านนอกนะครับน่าจะเป็นสิริไพศาลนะครับด้านใน บาฮูร่านะครับขณะนี้ที่ป้ายสี่บาฮูร่าเป็นตัวนำสิริไพศาลที่สองนะครับ ได้ยินไกลๆนะครับน้องๆต้องขยับนะครับกรรมการจับเวลาระมัดระวังด้วยขณะนี้สิริไพศาลนะครับผ่านขึ้นนำนะครับและมาอีกหนึ่งมานะครับขณะนี้สิริไพศาลที่ป้ายโค้งป้ายสามนะครับ สิริไพศาลบาฮูร่านะครับและ นพการนะครับนพการ เอาละครับขณะนี้นะครับ ด้านนอกบาฮูล่านะครับด้านใน ด้านในนะครับ เพชรสายลุงหรือเปล่าได้ใช่เพชรสายลุงสิริไพศาลแซงทางในนะครับขยับกันในนะครับกรรมการจับเวลาระมัดระวังด้วยสิงห์สารวัตรตรงกลางนะครับสิงห์สารวัตรตรงกลางขยับกันหน่อยนะครับมาอีกแล้วครับอธิพันธ์สิงห์สารวัตรอธิพันธ์สิงห์สารวัตรอธิพันธ์นพการตรงกลางด้านในสิริไพศาลแรงแซงขึ้นมาขณะนี้อธิพันธ์นะครับคู่ขี้กับโชพาวนะครับโชพาว